ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ช่วงฮาลาลจานอร่อยกับผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน มาพบกับคุณผู้ชมตลอดช่วงเดือนรอมฎอนค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากดร.เปรมระพี พันธ์หวังดียุกูลค่ะ ซึ่งเป็นกรรมการสมาคมนักธุรกิจการค้าไทยมุสลิม กรรมการสถาบันนักธุรกิจมุสลิม รองประธานฝ่ายสตรีและเด็กสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี มาร่วมพูดคุยและทำอาหารร่วมกันกับเราค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ค่ะพี่สาคะวันนี้อยากชวนพี่สานะคะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำงาน
ค่ะ
ด้านสังคมนิดนึงค่ะ
ค่ะในส่วนของฝ่ายที่น้องได้พูดถึงเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นกรรมการอยู่ที่สมาคมนักธุรกิจการค้าไทยมุสลิมนะคะหรือว่า TMTA ค่ะแล้วก็เป็นกรรมการของสถาบันนักธุรกิจมุสลิมนะคะหรือว่าเราเรียกกันว่า MBM นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะก็เป็นรองประธานฝ่ายสตรีและเด็กนะคะของสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีซึ่งในส่วนของสมาคมหรือว่าสถาบันนะคะเราก็จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มนักธุรกิจมุสลิมค่ะที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งการที่จะนำกลุ่มลูกค้าของเราหรือว่ากลุ่มของสมาชิกเองนะคะไปออกงานไปออกบูธต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงสถาบันนะคะเราก็จะมีการแบบว่าเป็นยะมาอะห์ของพี่น้องมุสลิม 100% เลยนะคะจะมีการประชุมกันในทุกๆวันพุธเผื่อว่าท่านใดที่เป็นนักธุรกิจมุสลิมนะคะไม่ว่าธุรกิจของท่านจะเล็กใหญ่ก็สามารถที่จะมาร่วมกลุ่มกับเราได้นะคะเพื่อที่จะเขาเรียกว่าขอคำปรึกษาหรือว่าอยากจะได้ในเรื่องของเขาเรียกว่าแมทชิ่งกันนะคะส่วนในเรื่องของด้านสภาเครือข่ายสำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ยก็จะเป็นใน
ค่ะ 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 ค่ะ
part ของการช่วยเหลือสตรีและเด็กที่ได้รับผลกระทบนะคะตรงนี้ก็จะอยู่ดูแลในส่วนนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการทำงานที่หลากหลายด้านมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะนอกจากจะชวนพี่สามาพูดคุยแล้วเดี๋ยวมาทำอาหารร่วมกันกับเรานะคะ
ค่ะ ได้เลยยินดีค่ะ
ค่ะเมนูวันนี้ที่เลือกทำเป็นเมนูอะไรคะ
พอดีพี่เป็นคนหาดใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
เมนูก็ต้องแบบเมนูใต้นะคะวันนี้เลือกเป็นแกงส้มค่ะ
ค่ะ อืม
น้องบุชเคยทานไหม
แกงส้มเคยทานค่ะแต่ว่าที่เป็นส่วนประกอบวัตถุดิบใช่ค่ะอันนี้ยังไม่เคยทานเลยค่ะ
ค่ะ ออดิบ <laughs> ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยปลากระบอกเครื่องแกงส้มหลักๆนะคะก็จะมีแน่นอนพริกขี้หนูกะปิกระเทียมขมิ้นแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลหรือว่าจะเป็นพวกมะขามมะนาวน้ำปลาอะไรก็เตรียมไว้เลยส่วนผักก็คือจะเป็นออดิบ
ปลากระบอก อืม อืม ค่ะ ค่ะ นะ
ทางใต้เนี่ยจะนิยมกันมากเลยนะคะ
อืม ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองเริ่มทำกันค่ะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ก็หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราเริ่มใส่อะไรเป็นขั้นตอนแรกค่ะ
อันดับแรกเลยเราต้องใส่เครื่องแกงก่อนเลยค่ะน้องเวิร์ชอย่างที่บอกในเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีของพี่สาเนี่ยพี่สาจะใช้พริกขี้หนูสีเหลืองเม็ดเล็กๆ
ค่ะ
คือตัวนี้มันจะทำให้สีเนี่ยสด
จะใช้ ค่ะ
สวยแล้วก็ความเผ็ดมันจะแบบเผ็ดจัดจ้านมากใช่
เผ็ดแซ่บ <chuckles>
แล้วก็การตำเนี่ยนะคะ เราต้องใส่พริกแล้วก็ตำให้พริกละเอียด แล้วก็ตามด้วยพวกกระเทียมบ้างบางคนก็อยากจะใส่หอมก็หอมสักหัวสองหัวได้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขมิ้น
ค่ะ
นะคะ เกลือเล็กน้อยก็โขลกให้ละเอียด
อืม ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยอย่างที่พี่สาบอกค่ะน้องบูชกะปิสำคัญมากเครื่องแกงใต้ที่ซื้อมาก็ต้องผสมกะปิใหม่ด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ผสมกะปิมาให้นะ
อืม อา ค่ะ อืมกันก่อน
ผสมกันก่อนนะคะ จะใส่สักนิดนึง
อา
แล้วก็กะปินะคะ อาจจะประมาณสัก1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วแต่เครื่องนะคะว่ามันมากน้อยแค่ไหน
รสชาตินี่ก็ขึ้นอยู่กับกะปิเลือกด้วย
กะปิสำคัญนะคะบางทีเนี่ยเราซื้อเครื่องแกงใต้ร้านเดียวกันนะคะแต่เวลาให้อีกบ้านนึงแกงทำไมอร่อยอีกบ้านนึงแกงทำไมเอ้ยรสชาติมันไม่ค่อยแบบ
อืม ค่ะ ต่างกันไม่เหมือนกันเลย
ต่างกันไม่เหมือนกัน เพราะว่ากะปิแต่ละบ้านใช้ไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
อันนี้พี่สาก็เอากะปิมาจากทางใต้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
โอเค
จะเห็นว่าส่วนใหญ่วัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบหลักของการทำแกงในภาคใต้จะเป็นขมิ้นด้วย
เราต้องค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าขมิ้นถ้าภาคกลางเขาเรียกแกงเหลืองเนาะพอเราใส่เครื่องแกงเราก็อาจจะเคี่ยวสักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้แบบเครื่องมันสุกความกลิ่นหอมก็จะแบบโชยมาแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าทะลุจอไปหาท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ
อาทั้งกลิ่นเครื่องแกงกลิ่นกะปิ <chuckles>
<laughs> อันนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำมะขาม
ค่ะค่ะ
อันนี้เราก็ใช้ไปสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ อันนี้แค่กลิ่นเครื่องแกงก็หอมแล้วนะคะ
ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ปลา
ค่ะ
เวลาเราใส่ปลาแล้วนะคะ เราไม่ต้องคนนะคะแล้วก็เวลาล้างปลาเนี่ยต้องตั้งให้สะเด็ดน้ำแบบให้มันแห้งเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะช่วยลดความคาวของปลานะคะ
อืม
แล้วก็เราก็รอให้มันเดือดอีกสักแป๊บนึง
ค่ะ ค่ะ
น้ำปลาหน่อยนึงนะคะ สักประมาณแล้วแต่คนชอบนะคะ ขอน้ำตาลปี๊บสักหน่อยนึง อันนี้ปลาเราก็เริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ออดิบนะคะ
ค่ะ อ๋อ ดูนะคะ
แล้วก็อันนี้เราก็จะใส่น้ำมะนาวอันนี้พี่สาก็อาจจะชอบแบบเปรี้ยวหน่อย
ค่ะ
นะคะ ก็ประมาณสัก 4-5 ช้อนโต๊ะได้แล้วแต่ช่างภาพตากล้องเราก็กลืนแล้วค่ะหม้อข้าวสุกหรือยังคะพร้อมเลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวรอออดิบเรามันยุบตัวหน่อยนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าใช้ได
อืม้ค่ะ
ค่ะโอเคก็อันนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะเราก็
ค่ะ เรียบร้อย ค่ะเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟกัน
ตักเสิร์ฟได้เลย
แบบปลาด้วย
นี่นะคะปึ๊บ ตัวมากค่ะ
ค่ะ ไข่เจียวนี่คือได้เกือบทุกเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูที่ชื่อว่า
แกงส้มค่ะ
อา แกง
แกงส้มออดิบ ค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้พี่สาช่วยสรุปเทคนิคการทำให้แกงส้มน่าทานแล้วก็อร่อยนิดนึงค่ะ
อืม ค่ะก็คืออย่างที่บอกนะคะเรื่องของกะปิ
อืม
สำคัญนะคะว่ากะปิต้องแบบว่าเป็นกะปิดีหน่อยนะคะที่แบบว่าอาจจะเป็นกะปิทางใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่ก็ในเรื่องของปลาก็สำคัญนะคะปลาเนี่ยเวลาเราล้างแล้วเนี่ยเราต้องให้มันสะเด็ดน้ำให้สนิทจริงๆมันก็จะช่วยในเรื่องของกลิ่นคาวอือฮึ
ค่ะ อืม อืม สะเด็ดน้ำ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่น่าลองทำในช่วงเดือนรอมฎอนนะคะมากๆเลยค่ะขั้นตอนไม่เยอะนะคะการทำก็ไม่ยากค่ะวัตถุดิบก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของแต่ละบุคคลนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่สาวมากๆเลยค่ะที่ให้เกียรตินะคะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ทำอาหารร่วมกันกับเราอะค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะทางรายการมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนมอบให้กับผู้ร่วมรายการด้วยค่ะ นี้นะคะทางรายการร่วมกับผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนทำบุญในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะโดยการทำการมอบผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนให้กับมัสยิดหรือว่าองค์กรที่พี่สานะคะตั้งใจจะทำบุญค่ะเป็นที่ไหนคะ
อันนี้พี่ขอมอบให้กับมัสยิดนาฟิอะห์ลำไนโสนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้วดิฉันและดร.เปรมระพีหรือพี่สานะคะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ